นะครับพี่บ้านจ๋าวันนี้เปิดตัวเป็นทางการแล้วครับ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ความรู้สึกดีใจครับ แล้วก็ฝากติดตามน้องๆ XEBIS ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าผลงานน้องๆเนี่ยมีเยอะมาก เราจะเน้นรายการที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย Gen Z Gen Alpha นะครับ แล้วก็ฝากติดตามรายการ Hello Rocker ทางช่อง Workpoint นะครับ แล้วก็จะมีรายการออนไลน์อีก 3 รายการนะครับ ที่เริ่มออกอากาศและมีรายการDocumentary Behind the Scene แล้วก็ Roll Call ขอเช็คชื่อนะครับ รายการเนี้ย ติดตามได้ในXEBIS ออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกสัก 2 เดือน เดี๋ยวเราจะมีตัวซีรีส์แนวตั้งที่เป็นแบบ full production อันนี้ติดตามได้จะเป็นเรื่องแบบไหนตอนนี้พล็อตออกมาแล้ว เดี๋ยวประมาณสักเดือนหน้าจะมีการถ่ายทำกันละ แล้วก็ประมาณเดือนกันยาตุลาน่าจะได้ชมกัน แต่ว่าเป็น Exclusive Content ที่ชมได้ใน TikTok เท่านั้น แล้วก็ในแผนเนี่ย ไปถึงปลายปีเดี๋ยวอาจจะมีเพลงทั้ง สัก 3 เพลง แต่เดี๋ยวมาลุ้นกันติดตามเราอีกทีหนึ่งอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับXEBIS Artist น้องๆทั้ง 16 คนเนี่ยเราเป็น unit ที่ไม่ตายตัวนะครับ อาจจะมีแบบกลุ่มแบบย่อยแบบเป็น unit พิเศษ หรือมีแบบเป็นคู่หรือเป็นเดี่ยว เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันกับน้องๆนะครับ ตามติดไปกับรายการของเรา แล้วก็ต้นปีหน้าไตรมาสแรกจะมีซีรีส์จะเป็นซีรีส์แบบไหนรอติดตามชมครับ ขอบคุณครับ
ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมฮะว่าการเฟ้นหาน้องๆมาเข้าสู่โปรเจกต์นี้ฮะมาอย่างไงฮะที่มาของน้องๆแต่ละคนในการคุณสมบัติหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับครับ ก็ ดูจากความสามารถครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นน้องๆทุกคนเนี่ยมีความสามารถหมด แล้วก็เราเรียกมานั่งคุยกัน แล้วก็อย่างที่บอกเราคุยกันเรื่องของทัศนคติ แล้วก็ความตั้งใจ อย่างที่บอกครับวันนี้XEBIS เราเนี่ยก็ เราเปิดตัวมาปั๊บเนี่ยน้องๆทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนศิลปินเลย มีงานรองรับมีกิจกรรมให้ทำถ้าเดี๋ยวติดตามจริง ๆ แล้วเนี่ยนอกเหนือจากเนี้ยน้องๆทุกคนนะครับ จะได้ไปบางคนไปอยู่ในรายตลกหกฉาก บางคนไปอยู่ในรายการบางอันของรายการ Workpoint หรือบางทีอาจจะมี unit อื่น ๆ ที่เดี๋ยวผมแทรกเข้ามาอีกทีแต่ว่าอย่างที่เห็นน้องๆทุกคนครบเครื่องหมด บางคนเต้นเก่งร้องเพลงเพราะบางคนพูดได้หลายภาษา ซึ่งอันเนี้ยครับเป็นข้อดีของเราที่เราจะทำการสื่อสารแล้วก็ ทำโชว์ต่างๆ ไปยังกลุ่ม อย่างที่บอกครับตลาดเรามีเมืองไทยก็จริงแต่ว่า partner ของเราเนี่ยมีต่างประเทศด้วย ผมก็มุ่งหวังว่าน้องๆเหล่านี้จะเป็นตัวแทนของศิลปินไทยไปสู่ระดับเอเชียนะครับ
การ training นะฮะรู้สึกว่าเราก็เคี่ยวเข็นน้องๆเยอะเหมือนกันในการ training เด็กน้องๆแต่ละคนเลย
ก็จะมีฝั่งพี่ทัศน์ต้องขอขอบคุณพี่ทัศน์ นะครับเขาเป็นฝ่ายที่ดูแลศิลปิน ซึ่งก็ น้องๆก็จะรู้ว่าจริงๆโหดมาก ถ้าอยากดูว่าโหดขนาดไหนเนี่ยต้องไปติดตามดูในรายการ Documentary รายการเนี่ยครับก็จะเห็นว่ากว่าที่ทุกคนจะเห็นโชว์เนี่ยหรือเป็นอะไรเนี่ยค่อนข้างฝึกหนักกันประมาณนึงแล้วก็เหนื่อยยากแสนเข็ญแล้วก็น้องๆก็จะรู้ว่าพี่เขาดุดุมากเพียงแต่ว่ากว่าจะมีวันนี้ต้องบอกว่าดุดุประมาณนึงนะครับ ก็อยากให้ไปติดตามชมในรายการนะครับ
โอเคอ่ะ
ครับ
เด็กๆบ้างนะ
เดี๋ยวเด็กแนะนำตัว
เด็กๆทีละคนเลยนะลูกเอาแบบเมื่อกี้เลยมีท่ามีเธอด้วยลูก energy แบบเดินมาทีละคนลูกเอาลงกันไหม อ่ะลูกก็ได้ลูกไป
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเรา XEBIS ค่ะ
เออเอาแต่ละคนเลยลูกเดินเข้ามาแนะนำทีละแต่ละคนเอาเลยมี energy มาไปลูกใครก็ได้มา เอาไปก่อน เดินมาเลยลูกเดินมาตรงกลางลูกแล้วก็ค่อยเดินออก
สวัสดีค่ะ
เชิญเชิญเลิศได้เลยลูกไป
สวัสดีค่ะ ไม่โดนไหม สวัสดีค่ะ ปิ่น XEBIS ค่ะ
โอเคอ่ะต่อต่อต่อกันไปเลยลูก
เร็วครับเร็วเลยครับ
สวัสดีครับแบรี่ XEBIS ครับ
เร็วเลยครับเร็วเลยครับรวดเร็วครับ
สวัสดีค่ะ อลิส XEBIS ค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
สวัสดีค่ะ SCHNEÉ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับโฟก XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะ พิงกี้ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับสนรัก XEBIS ครับผม
สวัสดีครับยาน XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะ อิน XEBIS ค่ะ สวัสดีค่ะปลื้ม XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับ เจมส์Jamier XEBIS ครับ
สวัสดีครับ PotterMeesawat ครับ
สวัสดีค่ะ มาโกะ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับ เคนจิ XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะ OrganKulma XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับ GarfieldTanawat XEBIS ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ ไอดอลไทยตัวแทนมาตัวแทนมา
ผมรู้สึกว่าแบบผมดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากครับ แล้วผมเชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยดีใจมากๆเหมือนกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยฝึกหนักแล้วก็ train หนักมากในทุกวันเลยครับต้องขอบคุณพี่บาสครับแล้วก็ขอบคุณบริษัทมากๆครับที่จัดงานจัดคอนเทนต์ให้เราปีนี้จนถึงปีหน้าเลยครับก็ยังไงฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ทุกคนติดตามพวกเราด้วยนะครับ XEBIS Entertainment นะครับผมฝากติดตามด้วยครับ
เรามองภาพในวงการนี้ยังไงวงการไอดอลเนี่ย
ผมใช่ไหมครับ
ได้เลยอ่ะ
ช่วยกันหน่อยก็ได้ครับมา อะไรนะครับ
เรามองภาพงานไอดอลเป็นยังไงสำหรับบ้านเรา
ผู้มีประสบการณ์
แต่ว่า
ก็จริงๆแล้วไอดอลแบบว่าไม่ได้ แค่โชว์อย่างเดียวเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆได้ด้วยอะค่ะ ก็อยากให้แบบว่าทุกคนแบบเห็นเราเป็นแรงบันดาลใจที่แบบว่าน้องๆคนไหนที่มีความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินหรืออะไรอย่างนี้ก็อยากให้พยายามแล้วก็สู้ๆต่อไปค่ะ
เอาวันนี้ก็มีเพื่อนๆศิลปินมาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลยเป็นไงบ้างตัวแทนเข้ามาตอบหน่อยลูก
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่เพื่อนๆ T-Pop นะคะมาให้กำลังใจกันทั้งเพื่อนๆของอีฟเองแล้วก็เพื่อนๆของน้องๆเองนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สละเวลามาร่วมยินดีให้กับครอบครัวของพวกเรานะคะ แล้วก็พวกเราก็สัญญาว่าจะทำผลงานออกมาให้ดีๆเลยนะคะฝากติดตามกันด้วย แล้วก็หวังว่าอนาคตจะได้ร่วมงานด้วยกันนะคะ
สุดท้ายฝากแฟนๆครับติดตามผลงานของ XEBIS เราหน่อยมาสองภาษายังไงสองภาษา
ครับผมภาษาไทยก่อนนะครับผม
สบาย
ก็พวกเรา XEBIS นะครับทั้ง 16 คนนะครับ ก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับคนดูทุกคนนะครับ แล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนเลยนะครับ ติดตามพวกเราได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube X หรือว่า TikTok นะครับเพียง search ไปว่า XEBIS Entertainment นะครับ เดี๋ยวภาษาอังกฤษเนี่ยฝากน้องเปิ้มเลย
เออ
So for the Inter fans, I would like to say please stay tuned and follow the upcoming projects from XEBIS Entertainment. Exciting things are on the way, and we can't wait to share them with you guys on our platform: TikTok, X, YouTube, Instagram, and Facebook. So make sure you guys follow us on everywhere and stay connected.
อ่ะพี่ตามสุดท้ายฝากอีกทีหนึ่งพี่แบบฝากแฟนๆหน่อยพี่กับ XEBIS ของเรา
ก็ ฝาก XEBIS Entertainment นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็สำหรับแฟนคลับเบค นะครับ ถ้าเป็นแฟนคลับเบคทำคอนเสิร์ตต่างๆ รักเบคยังไงอยากให้รักน้อง XEBIS แบบนั้นนะครับ ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พี่บาสสุดท้ายแล้วการต่อยอดน้องๆจะเป็นไงฮะอย่างจากจบโปรเจกต์ แบบว่าอาจจะจบรายการแล้วนั่นนู่นนี่เลย
อ๋อก็อย่างที่บอกครับก็จริงๆมีแผนยาวเลยครับ นอกจากรายการที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดือน มีรายการ Hello Rocker ทางช่อง Workpoint มีรายการ Documentary ที่ตะกี้ผมบอก Documentary Behind the Scene รวมไปถึงโลคอนะครับ ขอเช็คชื่อ เดี๋ยวเราจะมี ซีรีส์แนวตั้งนะครับ ที่เป็นแบบ Full Production นะครับ ที่เป็น Exclusive Content เฉพาะใน TikTok เท่านั้นนะครับ ก็มาติดตามได้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีต้นปีหน้าเป็นซีรีส์แนวนอน จะเป็นซีรีส์เรื่องแบบไหนยังไง เป็นคู่หรือเป็นอะไร เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลง ก็เดี๋ยวมีเพลงเนี่ยเป็นแยก unit อยู่
แยกเป็น
ใช่ครับแต่อย่างที่บอกครับของเราเป็นแบบว่า
ใช่
XEBIS ที่เราเป็นแบบไร้ขอบเขตเดี๋ยวมาติดตามกันว่าเพลงนี้จะเป็น unit แบบไหนเพลงนี้จะเป็น unit ไหนให้ติดตามกันและอาจจะมีเดี่ยวด้วยก็มาลุ้นกันว่าใครจะร้องเดี่ยวคนแรกนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันก็ยาวยิงยาวไปถึงไตรมาสแรกตอนนี้มีแผนหมดแล้วครับ
ในแต่ละ unit จะแบ่งแยกไปไหมครับว่าชายหญิงหรือว่าหญิงชายคละคล้ากันไปในแต่ละ unit
เดี๋ยวรอติดตามดูแต่เรามีแผนแล้วครับแต่เราอุบไว้ก่อน
ว้าวแน่นอนว้าวแน่นอนเออโอเค
ว้าวแน่นอนว้าวแน่นอน นะครับเพราะอย่างที่บอกเราเป็น unit ที่แบบ ยังไม่มีรูปแบบตายตัวแต่ว่าอยากให้ติดตามแล้วก็น้องๆทุกคนมีความสามารถหมดนะครับก็ฝากน้องๆด้วยนะครับ
ได้เลยครับผมโอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ